สวัสดีครับวันนี้ก็ไอ้เล่เอ่อ เครื่องมืออ้อผลไม้ ก็ กลไกตัวนี้ก็คือ มันอ้อได้ได้แบบ อ้อได้เกือบทุกชนิด เอ่อ ลูกกระตอน ลูกกระตอนลูกจำปาดะลูกกระนุนคือปรับตัวนี้ให้ได้ขนาดตามที่ว่าต้องการ นี่ก็ประมาณว่าลูกเอ่อ ปานัง การทำงานของตัวนี้ก็คือ เอ่อดึงเปื่อล็อกดึงดึงเปื่อลุดก็คือ องศาปรับได้ตามต้องการ ก็คือ เดี๋ยวไปได้แต่ โอ้ ดึงเปื่อล็อกแล้วนะเอากาไอ้มาได้ไอ้มาได้เอ่อแต่ว่าดึงให้ลุด อันนี้ก็อ้อจำปาดะ ก็เคยใจอันมาแล้วก็ใจอันอยู่ท้องลำปีเดียวองศาก็ปรับได้ตามต้องการ อันซ้ายอันขวา บางองศาก็ต้องต้องจ่ายแบบนี้ เขาแบบไม่รู้มัน ขนาดพอดีกัน ก็ต่อไปก็ไปเลยการเหยียบตุ้งอ้อผลไม้ นี่ก็ให้ได้รายละเอียดข้างหลัง เอาขึ้นรถไปทักทีเลย เจ๊ๆไปได้ที่ก้อกัน ก็นี่นี่ไอ้เล่วิธีการแกะตุ้งก็คือ จ่ายได้ รอบที่สอง ล็อกแล้วก็ไม่รุด คือจอรูนี้ก็จอเล็กๆพอน้ำไล่ได้
สาม
สำหรับมันตอนโอ้ลูกจำปาดะได้ก็กระนุ่นได้ก็ตอนตอนลูกมันยังเล็กๆก็ประมาณว่ากระนุ่นก็ตอนลูกกระเต่าแก้นจำปาดะได้ก็ประมาณกระเต่าแก้น เผื่อว่ามันจะเข้าล็อกกับ เครื่องมือนี้ ก็นี่ก็เดี๋ยวโยงไปตึงเรื่องกระตั้งประหยัดน้ำก็ เพื่อนๆ เอ่อก้าวมาจองก็ผมก็คือมาเลยวิธีการประดิษฐ์ กระตั้งประหยัดน้ำก็ผมใกล้วิธีการประดิษฐ์อยู่ก็คือเพื่อนๆก้าวมาเลยได้ ก็ เอ่อก็ตกใจเดี๋ยวนี้ก็คือเอ่อ ยี่สิบบาทก็เจอได้หนึ่งร้อยบาทก็เจอได้ ผลิตจ่ายขาค่ายกันได้ตัวไต เรื่องกระทั่งประหยัดน้ำก็เปิดเปิดเข้ามาได้ในเพลย์ลิสต์ กล้องจองของผมก็คือมีรายละเอียดอยู่ เอ่อระยะความสูงของเครื่องมือนี้ก็คือไประดับสามเมตรสี่เมตรหกเมตรเจ็ดเมตรก็คือโอ้ได้เมตร เพราะว่าระบบการทำงานปรับเปลี่ยนองศาได้ได้ ก็ใครตกใจเดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบบาทก็ซื้อได้การซื้อก็คือผมเปิดบัญชีใกล้ กระตั้งประหยัดน้ำอยู่แล้วใกล้วิธีการผลิตอยู่แล้วก็คือตัวนี้ก็โอนเข้ามาได้แต่ว่าโดยตั้งใจก็คือให้จ่ายค่าใกล้กันได้ ให้ผลิตจ่ายค่าใกล้กันได้แต่เพื่อใครตกใจเดียวก็คือ โอนเบี้ยเข้าบัญชีผมได้ ก็คว้างให้เพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์บอกต่อคลิปนี้กัน สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ